สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงการโน้ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูกันว่าเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ การงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ เราขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ สิบ ใบนะคะ ขออนุญาตนะคะ เจ้าที่เจ้าทางองค์เทพองค์พรหมองค์เทวดานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านคลิปแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางทีอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ มา มาดูกันว่าช่วงนี้คุณ คนที่เกิดราศีมังกรเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกร อือหือ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นลักษณะของการวางแผนเก็บเงินออมเงินลงทุน เหมือนคุณกำลังมีความคิดอยากเอาเงินไปลงทุนทำอะไรสักอย่างในช่วงนี้นะคะ ทำให้มันเกิดรายได้ ทำให้มัน เอ่อ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการเรียนรู้ เรียนรู้ ในเรื่องของการเงินอะ เรียนรู้ เอ่อ การ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร การ นำเงินไปลงทุนอะ มัน มันเป็นลักษณะของการต้องเรียนรู้ก่อน เพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดอะ เออ อยาก หรือบางคนอาจจะมีช่องทางในเรื่องของการออมเงินเข้ามาหลายช่องทางเนาะ ก็อยากจะรู้ว่าตรงไหนที่มันจะออมแล้วได้ประโยชน์สูงสุดประมาณนี้ก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะคะ ช่วงนี้อยากเก็บเงิน มีความคิดอยากเก็บเงินนะคะ อยากเก็บเงินให้เยอะๆ อยากเก็บเงินให้มันงอกเงยเพิ่มพูนเนาะ หรือไปลงทุนทำอะไรให้เงินมัน เติบโตขึ้นในเรื่องของการเงินเนาะ มาดูกันต่อนะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ อือหือ สอง สองเหรียญนะคะ สองเหรียญเป็นลักษณะของการหมุนเงินเนาะ หมุนเงิน เอ่อ รับซ้ายจ่ายขวานะคะ คือคุณอาจจะเป็นคนที่ อืม มีเงินเดือนประจำ แต่มีค่าใช้จ่ายที่รออยู่นะคะ ค่าใช้จ่ายประจำที่เราต้องจ่ายนะคะ รถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเป็นแบบค่าใช้จ่ายจิปาถะเนาะ ในครอบครัวนะคะ ก็แต่ว่าเงินมันก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไร มีใช้อะ เออ มีใช้ มีจ่ายนะคะ บางคนมีค่าใช้จ่ายรออยู่ แต่ไม่มี ไม่มีเงินเข้า แต่เรามีทั้งเข้า มีเข้าแล้วก็มีออกนะคะ มีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็มีเงิน มีค่าใช้จ่ายที่รออยู่นะคะในช่วงนี้เนาะเพราะฉะนั้นบริหาร การเงินให้มันดีนะคะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าให้มัน balance ให้มันเสมอให้มันเท่าเทียม เท่าเทียมกันทั้งรับทั้งจ่ายนะคะ มาอืม Nine of Cups นะคะอัศวินถือถ้วยนะคะข่าวข่าวดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คุณรออยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักนะคะกำลังจะมีอัศวิน ขี่ม้าขาวเข้ามานะใครคนโสดนะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เจอเจอกับข่าวดีในเรื่องของการมีคนมาหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้คนนี้เขาเป็นสุภาพบุรุษนะเขาเป็นลักษณะคนที่สุขุมรอบคอบนะเข้ามาอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะคะหรือใครอธิษฐานอะไรเอาไว้เนาะ สิ่งที่คุณอธิษฐานพรที่คุณขอกำลังจะสำเร็จผลเร็วๆนี้นะคะอะไรกระโดดออกมาโอ้โหเห็นไหมอธิษฐานอะไรเอาไว้จริงๆอ่ะมีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา The Hierophant ไพ่พระนะอืม อธิษฐานอะไรเอาไว้พรที่คุณขอกำลังจะสำเร็จผลนะคะ หรือช่วงนี้เป็นลักษณะของการมีสมาธิมีสติมีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมจะดีมากนะคะ ช่วงเทศกาลนี้บางคนอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะเอาตัวเองไปปฏิบัติธรรมเนาะก็จะจะเขาเรียกว่าอะไรจะสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ การงานดีนะคะงานดีงานเติบโตงานก้าวหน้านะคะ การเงิน The Hierophant เขาเป็นลักษณะของไพ่พระเนอะเป็นลักษณะของคนที่ประหยัดมัธยัสถ์รู้จักใช้รู้จักเก็บรู้จักออมนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะถ้าคุณเป็นคนที่มีคนศึกษาดูใจอยู่แล้วช่วงเทศกาลหรือหรือช่วงสงกรานต์นี้กลับบ้านเนอะอาจจะมีการพูดคุยกันของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานเนาะ แต่ถ้า คุณยังเป็นคนโสดเนี่ยอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้ในเรื่องของความรักนะมีสิทธิ์ได้เจอเจอกับอัศวินขี่ม้าขาวนะ ข่าวดีในเรื่องของความรักเนี่ยพรที่คุณขอกำลังจะสำเร็จผลนะคะ มาโอ้โหจริงด้วยอธิษฐานอะไรเอาไว้เนี่ย The Star การอธิษฐานการขอพรนะคะ The Star เป็นลักษณะของความสุขความอุดมสมบูรณ์เนาะความสุขจาก ความราบรื่นความเรียบร้อยเนาะกำลังจะเข้ามาหาคุณ The Star จริงๆหมายถึงดาราเนาะความมีชื่อเสียงความโด่งดังนะคะความโด่งดังความชัดเจนนะคะคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะคะ หรือทำอะไรที่ใช้ออกใช้หน้าตาใช้แสงใช้เสียงออกสื่อเนี่ยจะเป็นที่รู้จักนะคะจะมีคน รู้จักคุณมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะถ้าคุณอธิษฐานขอเงินขอเงินกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอธิษฐานขอพรในเรื่องของการเงินเนาะกำลังจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามานะคะ เงินก้อนนี้มันจะทำให้ถ้าคุณเป็นหนี้อยู่มันจะปลดหนี้ได้ หรือมันจะทำให้ชีวิตของคุณราบรื่นขึ้นนะคะ การงานราบรื่นนะคะ แต่ว่า The Star เขาเป็นลักษณะของคนที่ สันโดษอะ เนี่ยสันโดษชอบอยู่คนเดียวได้ ติดชีวิตโสด เดินทางไปไหนมาไหนมีอิสระกับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ แต่ถ้ามีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะก็ ลองเปิดใจดูก็ดีเหมือนกันนะคะ ห้าคทานะคะ ในเรื่องของเอกสารงานคนนะคะ ช่วง ช่วงนี้เนาะมันอาจจะงานเยอะคนเยอะคนวุ่นวายนะคะ เจอคนเยอะเจอการมีปากเสียงกันในเรื่องของการทำงานเนาะหรือให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารการลงทุนอะไรต่างๆนะคะ ตรวจสอบให้ละเอียดให้รอบคอบและต้องใช้เหตุผลนำทางเท่านั้นนะอย่าใช้อารมณ์นะคะมีมีเกณฑ์ที่เหมือนกำลังจะมีปากเสียงนะคะ อันนี้เรารู้ก่อนเราก็เตรียมตัวรับมือนะคะ เตรียมตัวรับมือกับผู้คนที่กำลังจะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นงานเป็นเอกสารที่มันจะสร้างความวุ่นวายให้เราในช่วงนี้ งานเยอะกว่าปกติ หรือต้องเคลียร์งานให้มากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ อืม Queen of Wands นะคะ ถ้าเราตั้งใจมุ่งมั่นทำงานงานจะสำเร็จนะคะ Queen of Wands เป็นลักษณะของคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าบุคลิกดี หน้าตาดี สักเข้าสังคมเก่ง ผู้ลูกน้องรัก friendly น่ารัก ปรึกษาอะไร ขอคำปรึกษาอะไรก็ ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ กระจายงานเป็น ทำงานเก่ง ทำงานแบบไฟลุกเลยนะ Queen of Wands เนาะ เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์ หรืออาจจะเป็นคนที่มีแนวคิดในในเรื่องของการเป็นเจ้าของเจ้าของกิจการอ่ะ เป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้านายตนเอง เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ งานสำเร็จงานเติบโตนะคะ แต่ต้องลงมือทำนะ อืม แต่ต้องเป็นคนที่ตั้งใจทำด้วยใจแบบด้วยความตั้งใจอ่ะ ทำงานด้วยความตั้งใจอ่ะนะคะ แล้วมันจะสำเร็จนะคะ อืม The Hermit นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกแล้ว The Hermit เนาะ นักปราชญ์นะคะ เอ่อ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบสายมูเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อันนี้ไพ่พระเนาะ อันนี้เป็นลักษณะของพ่อปู่ฤาษีพญานาค คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ หรือคุณขอพรอะไรเอาไว้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางส่องทางให้คุณเนาะ ให้คุณได้เห็นได้รู้ได้กระจ่างนะคะ หรือช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการ สันโดษหรือปลีกวิเวกนะคะคุณอาจจะมีสมาธิให้ความสนใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เรื่องที่คุณอยากศึกษาในเรื่องของการเงินการลงทุนก็มีสมาธิอยู่กับเรื่องนี้นะคะหรือบางคนอยากจะไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเนาะปลีกวิเวกอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ดีนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเอ่อ อาจจะมีคนมาส่องมาส่องมาดูโซเชียลของคุณอยากรู้อยากรู้พฤติกรรมอยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณนะคะหรือช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีลักษณะของอาการผดผื่นคันนะคะ คันตามผิวหนังคันตามตัวแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นแบบอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้ในเรื่องของความรักเนาะคนที่คุณจะเจอนะนอกจากจะเป็นนายออฟคัพคนนี้นะอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่มีอายุมากกว่านะคะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะอาจจะมากกว่าเยอะนะบางคนมากกว่าเป็นสิบปีนะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนที่แบบ เอ่อ ผิวแบบ ผิวแบบปุๆอ่ะเออแล้วเป็นลักษณะของคนที่เอ่อ ประหยัดมัธยัสถ์ รู้จักใช้เงิน แต่หนีทีเหนียวอ่ะเออประมาณนี้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณนะที่รู้จักวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้มากขึ้นก็ได้นะคะ รู้จักเก็บออมนะเป็นลักษณะของคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวในเรื่องของการใช้เงินนะคะ มา อือหือ สิบคทานะคะในเรื่องของงานนะช่วงนี้งานเยอะงานเยอะงานหนักงานแบกภาระนะคะ ต้องฝ่าฟันต้องอึดต้องสู้ต้องอดทนในเรื่องของงานแล้วมันจะผ่านไปได้นะคะคุณอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของเออเป็นลักษณะเป็นหัวหน้าหัวหน้าแผนก หัวหน้าโรงงานเป็นแบบระดับ หัวหน้าขึ้นไปอ่ะก็มีภาระหน้าที่มากกว่าคนอื่นนะคะงานหนักกว่าคนอื่นนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังอาการปวดหลังนะคะออฟฟิศซินโดรมเนาะทำงานเยอะเนาะนั่งทั้งวัน ก็ดูแลตนเองนะคะขออีกใบหนึ่งราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อืม The Chariot Chariot เป็นลักษณะของคนที่มีเกณฑ์เดินทางนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทาง แต่ในการเดินทางครั้งนี้ มันเป็นลักษณะของความติดขัดล่าช้านะคะให้ หรือมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารถค่ารถค่า น้ำมันค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายที่เป็น ค่าเบี้ยประกัน ต่อประกันภาษีพรบอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ยวดยานพาหนะนะคะหรือใครอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้อยากได้รถใหม่นะมีเกณฑ์จะได้นะเนี่ยช่วงนี้นะคะ หรือเป็นลักษณะอธิษฐานขอพรเอาไว้ในเรื่องของความรักนะคนเดี๋ยวชายออกเขาเป็นลักษณะราศีกรกฎคนธาตุน้ำเนะเป็นคน เขาเรียกว่า มีเสน่ห์ คนในเครื่องแบบทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง ขนส่งเดินทางเอ่อ เขาเรียกว่า เป็นคนชอบออกกำลังกายเนะอาจเจอเขาได้จากจากสถานที่ออกกำลังกายเป็นคน smart หล่อเท่นะคนเนี้ยนะคะ อืม หรือถ้าเป็นในเรื่องของงานจากการที่เรา ตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจทำงานบุกบั่นฝ่าฟัน เนาะงานจะสำเร็จ เป็น Chariot เป็นลักษณะของ Victory Card คือความสำเร็จการได้รับชัยชนะในเรื่องของงานการเติบโตการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาจากความสามารถมาจากความตั้งใจ บุกบั่นฝ่าฟันทำงานอย่างจริงจังนะงานเติบโตนะคะงานได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเนาะ อืมเดี๋ยวเราดู ในเรื่องของ อย่างอื่นหรือคุณอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้อะเนาะคำอธิษฐานขอพรของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จชัยชนะในเรื่องของงานนะคะหรือการได้ อืม ได้เจอเจอกับคนที่ มีเสน่ห์มีเสน่ห์หล่อหน้าตาดีนะคะเป็นแต่เป็นค่อนข้างเป็นคนใจร้อนหรือทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเดินทาง organize แบบเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยเนาะ อืม ถ้าเป็น เราขอดูในเรื่องของ The Star นิดนึงเนาะ The Star ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน The Star เป็นลักษณะของความสุขความสุขความสบายใจนะคะ ชอบอยู่กับธรรมชาติสันโดษเนาะ <laughs> เออหรืออันเนี้ยมัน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 คือความรู้สึกที่คุณเป็นอะเนาะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะอยากมีความรักแล้วก็ได้ก็กำลังจะมีคนเข้ามานะเนี่ยมาจากคำอธิษฐานคำขอพร มีเข้ามานะแล้วเป็นแต่ความรักเนาะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ การงานเนี่ย งานโดดเด่น งานเขาเรียกว่างานราบรื่นไม่ใช่งานโดดเด่น งานงานราบรื่นงานสำเร็จสมตามใจปรารถนานะคะหลังจากที่คุณเขาเรียกว่า ใช้ความสามารถ ฝ่าฟันและคุณจะคว้ามันมาได้นะคะ อืมหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ สื่อสิ่งพิมพ์ The Star อาจจะทำงานอยู่กับบ้านหรือเปล่าเออทำงานที่บ้าน ทำสื่อสิ่งพิมพ์ออกแบบสถาปนิกรับเหมาก่อสร้างเนี่ยแบบนี้ได้หมดใครรองานอยู่งานจะเข้ามานะคะใคร ใครรองานใครอธิษฐานในเรื่องของงานกำลังจะมีงานดีๆเข้ามานะคะ การเงินเนาะอย่างที่เราบอกเนาะ ชีวิต ตอนช่วงแรกเนาะอาจจะเป็นลักษณะของการหมุนเงินนะคะหมุนเงินบางคนติดขัดบางคนมีหนี้สินเนาะมันอาจจะมีเขาเรียกเป็นลักษณะของความ มี เงินดีๆเข้ามาทำให้เราสามารถหลุดพ้นแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะในเรื่องของการเรียนใครยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะคะคุณจะสอบผ่านสอบได้ผลสอบเป็นที่พอใจแต่ว่าช่วงนี้เนาะให้ระมัดระวัง อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของสุขภาพเนาะระมัดระวังที่มันเกี่ยวข้องกับเหมือนไข้เลือดออกประมาณนี้นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า